สวัสดียามแมลงพี่น้อง ต้มเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มขี้เพี้ยพี่น้อง ต้มขี้เพี้ย อืม เบิ่งพ่อใหญ่เพชร โอ้เห็ดเพียงจะมาเข้ามกเข้าใจฝักทั้งสองอย่างแท้
สวัสดีครับมาเป็นเฮ็ดส้มพี่น้อง
เห็ดส้มซีนบ่
เฮ็ดส้มซีน
อืมมาแล้วพ่อละมั่งแหลกคักแท้ๆ
คือบ่พี่น้อง <laughs> เอาโอเค <laughs>
สินำการย่างเลยพี่น้องสิสิปิ้งซีนสำลา
เอาแบบนี้เลยพี่น้อง
จ้ำแจ่วบีพี่น้องแจ่วเพี้ย
อืม
บ่าวเพชรข้าได้กินเขา
อืม
อันนี้ขอกสิขั้นอันอันนั้นเอาเข้าตู้เย็นก่อนเด้อนี่
โอเคครับ
ขอสิไว้เห็ดห่อสมพี่น้องอืม
อืม
เอานะบ่ปิ้งไว้ในจานนะ เอาสำนั่นบ่
ฮะ อันนี้แล้วก็ปิ้งนี่นะอันนี้ก็จะขั้นสมโชว์พี่น้อง
อืม โอเค
น้องวันนี้ก็จะมาย่างเนื้อสำลาเลยพี่น้อง แซลมอนกำลังย่าง แซ่บบ่พี่น้อง กินครับแจ่วเพียสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ับพี่น้อง มาพี่น้องผักสดๆ
มา มากินปิ้งสิ้นสำลา
แจ่วเพีย สิ่งทำลาอันนี้ส้มตอนพี่น้อง
สิ้นงัวสำลาเด้อพี่น้องเด้อ
ส้มตอนฟักแบบหยาบๆไหมพี่น้อง
อืม เป็นตาแซ่บขนาด
อืม
เอาหั่นให้
อืม
เป็นเป็ดนะคะกินข้าว
อืม
กินแต่มื้อเช้านี่
มาพี่น้อง เสือไห่ แบบติดมันบ่คักนะ อืม
ย่างเด้อพี่น้องหอมแท้ๆนี่
ย่างเตาถ่าน โอ้ย
จำเลย กินกับผักนะให้เข้ากันคักแจ่วเพียเขาก็มาแซ่บ
อืม อืมแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
อืม
อืม สุดยอด
ได้เลย จำเจ้าผม แซ่บเยอะ อืม เยี่ยม
เดินมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย สาวลาวบ่อีสานเฮานี่จัดเต็มขนาด
อืม
แซ่บทุกคลิป ว่าเพิ่นน่ากินนี่มีกินบ่มีกินก็บ่ได้สำคัญพี่น้องเพราะว่าน้ำหนักเกินแล้ว อืม นี่เฮ็ดคลิป
อืม
อยากเฮ็ดยังไงก็เฮ็ดเฮ็ดกิน บ่แม่นกินของกินบ่ดีดูถูกเฮาบ่มีเงิน ถ้ากินของกินดี ก็ว่าเฮาตกทรัพย์ขอทานได้บ่แม่นเด้อพี่น้อง
เว้ย บ้านเฮาก็สุดยอดแล้ว
อืม
ก็มันเนื้อเนี่ย มึงเฮียพี่น้อง
บ่หมายถึงว่าบ่ให้ดูถูกแต่ว่าอย่าเกินไป ดูถูกได้ก็เบิ่งเจ้าของนำการดูถูกคนอื่นน่ะเจ้าของน่ะมีดีหรือยัง กินอิ่มนอนหลับแล้วบ่บ่แม่นอดหลับอดนอนถ้าอดหลับอดนอนเขาเอิ้นคนบ่มีความสุขแบบนั้นน่ะ อืม ผู้เพิ่นดีๆว่าโอ้ยน้องมนต์เอ้ยเราอยากกินน้ำเด้เป็นตาแซ่บให้ย่างสิ้นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเออ นั่นคือคนจิตใจดีปลอดโปร่งบริสุทธิ์ผุดผ่องในการเว้าการจาสามารถที่จะกล้าเปิดเผยเอื้อยแล้วบ่ค่อยได้กินบางคนก็ว่าจังซี่ถ้าเฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานบางคนก็ว่า
อืม
บางคนก็เอ้ยเอ้ยก็กินดุอยู่แซ่บอยู่เด้น้องมนต์แบบนั้นพี่น้องเขาเอิ้นคนจิตใจดีปลอดโปร่ง บ่แม่นอ้าย ตัวน้อย ซื้อตัวน้อยมากินตัวใหญ่บ่กล้าซื้อ เขาเอิ้นความคิดสมองหมาแบบนั้นพี่น้องค่ะ ถ้าความคิดดีสิบ่เว้าแบบนั้นบ่ได้คิดซะว่าเขาอยากกินตัวน้อย
อืม
ต้องคิดซะว่าเขาอยากกินปลาตัวน้อยปลาตัวใหญ่เขากินดูแล้วอยากกินเปลี่ยนตัวน้อย มื้อนี้กูสิเว้าเบิดมื้อเรื่องปลา พอมาดูถูกกูกินปลาตัวน้อย อืม
ราคาก็บ่เกินอะไรตัวน้อยตัวนี้
อืม โลละแปดสิบบาทข้อยซื้อมาเช้านี่
อืม อืม
ตัวใหญ่โลละเก้าสิบ
อืมมันบ่เกินกันเด้อ
ราคาสำคัญใกล้กัน อืม การดูถูกอาหารมันบ่ดีดอกมันบ่เจริญดอกดูถูกแล้วตัวเองบ่มีกินบัดนี้ อืมดูถูกคนที่เขาได้กินบัดเจ้าของผัดบ่ได้กินบัดนี้พี่น้อง นั่นแหละมันบ่ดี อืมไปแคปเอาแต่อาหารคนอื่นนะมาด่ามาปล่อยมาเว้านะ อืมมันบ่ดีดอก
อืม
มึงนี่ตายไปจักสิตกนรกจักชั้นเนาะอีหัวล้านนี่ อีผมบ่มี ด่าคนหลายจนบ่มีผม อืม คนหัวเถิกคนหัวล้านมัน อีหัวเถิกนี่พี่น้องค่ะเฉพาะอีหัวเถิกด้วยพี่น้อง อืม อย่าทำเป็นแกนนำอย่าทำเป็นว่าเจ้าของนะขากหลาย ลาวคือกัน ลาวตาขาวคือกันลาวลืมตีนคือกูนี่แหละมึงอะว่าของกูงัวลืมตีนนะมึงก็ลืมตีนคือกันกับกูนี่แหละ อืม ถ้าลืมตีนละรวยกูสิบ่ว่าดอกแบบมึงนะ อืม กูนี่ลืมตีนกูยังกลับมาเหยียบแผ่นดินลาวเลย ยังมีปัญญาขามไปขามมา อืม ประเทศเจ้าของอย่าดูถูกอาหารประเทศเจ้าของ
อืม
อย่าดูถูกคำว่าโดยโดยโดยนะคำว่าโดยมันแปลคำว่าจ้า ของคนไทยเพิ่นใส่กันจ้าประเทศเฮาก็โดยผู้รักผู้ใหญ่เอายังให้ขอบใจเด้อโดย อืม มันเป็นคำที่จบที่งาม คำของประเทศลาวนะ อืม บ่แม่นสิมาหัวเราะ คนประเทศลาวหัวเราะคำว่าโดยนี่พี่น้องซึ่งมันบ่เหมาะบ่สมเออถ้าคนไทยเขาหัวเราะก็บ่แปลกอะนะ เออมันเป็นคำที่แปลกๆสำหรับหูเพิ่นอะนะถ้าคนไทยเพิ่นสิว่านะอันนี้คนลาวคนลาวเนี่ยพี่น้องมาดูถูกคำว่าโดยเจ้าของเนี่ยนะ อืม เขาเอิ้นวัวลืมตีนคนแบบนั้นค่ะ
เพิ่น เพิ่นดูถูกว่าจังไดแม่
เดย เดยแล้วก็พากันหัวเราะ ลาวได้ ลาวตาขาวลาวบ่มีปัญญากลับประเทศลาว อืมไปอยู่บ้านเขาแล้วก็ทำโตซ่า ทำว่าเจ้าของเก่ง อืม ถ้าคนประเทศเขาฮู้จักว่าสู้นะใส่ใส่ชีวิตแบบ ความคิดแบบสมองสะทุนสะทุนน่ะนะ เขาคือสิบ่ให้อยู่เขาคือสิกลับในประเทศแล้ว อืม รัฐบาลเขาคือสิบ่ให้อยู่เปลืองเงินรัฐบาลเขาหรอก อยู่ก็อยู่เฮือนรัฐบาลอีกบัดนี้ อืม ถ้าเฮือนเจ้าของน่ะคือสิบ่มีปัญญาดอกเบิ่งแต่อีเถิกก็บ่มีปัญญาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเงินเฮือนอยู่เมืองนอกนี่บ่แม่นราคาขี้ๆบ่แม่นถูกๆอืม เว้าขึ้นเป็นแสนดอลลาร์ดอลลาร์แสนยูโรพุ่นบ้านแต่ละหลัง อืม คือสิบ่มีปัญญาดอก อืมบ่กินบ่อยาก
หาเงียคอย
ได้อยู่ก็ได้อยู่เพื่อรัฐบาลนั่นแหละ
เงียคอยเป็นได
อ่ะเป็นอะไรก็เป็นไร อืม ดูถูกคนอื่นให้มันเนื้อคนอื่นให้มีรถ บี เอ็ม มีเบนซ์ครับพุ่นเขาจะเอิ้นคนรวย เอฟ ซี กูเหมือนว่าได้ผู้รักผู้ใหญ่ใจดีกูนะทุกวันนี่ก็มีกูบ่เปิดเผยซื่อๆที่กูมีกินมีใช้ทุกวันนี่ก็มีคนสนับสนุนกูอยู่นะจ๊ะแต่กูไม่พูด ให้พวกมึงว่าบ่มีไผบ่มีไผน่ะดีแล้ว อืม มีคนซอยเสือครอบครัวกูนะ อืมผู้เขาให้ก็มี อืม การที่กูข้ามมาประเทศลาวใครจะไปรู้หรอกบางที เอฟ ซี โอนเงินให้กูให้กูมาอยู่กับพี่กับน้องก็ได้ เผื่อเพิ่นจากเบิง
อืม
ได้อยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นก็ดีใจ อืมให้คิดแต่แบบนั้นเด้อ อืม ในการคนให้เงินกูนะกูจะเออไปขอบคุณกูขอบคุณหลังไม่แล้วต่อไปนี่ค่ะ อืมกูบอกว่าตอนหนาแล้ว บ่แม่นหยังดอกชูนะมันเด่นมาหมู่เอาเพิ่นไปด่า กูได้ต้นผู้เพิ่นให้ อืม บอกไว้ซะ อย่าคิดว่ากูบ่มีไผกูก็ยังมีผู้พันหักกูก็ยังมี
อืม
อืม บ่ได้มีแต่คนหักสู้ดอกคนหักกูก็มีคือกัน อืม ว่าคุณจะมาตรวจสอบบัญชีกูว่าเอาเงินมาใส่ขามไปขามมาเอามาตรวจสอบ เราจะสิเฮ็ด ตรวจสอบไปเห็นอยู่ดอกเงินสามสี่ร้อยบาท ในบัญชี กูบอกว่ากูบ่มีนะกูมีเด้อสามสี่ร้อยติดบัญชีกูกูมี อืม ถ้าบ่มีมันสิกินแหนง บ่เว้าแบบนะคำว่าบ่มีนี่บ่อยากเว้าดอก มันบ่ดีแก่เจ้าของ
บ่เป็นขอโทษด้วยพี่น้องบ่เป็นฮ้อนเหี่ยวออกหลายเอาแม่ลาพี่น้องซะเหี่ยเต็มนาพี่น้อง
ขอโทษหลายๆเด้อผู้บ่มักว่ามีแต่แขวะคนมีแต่จมคน ถ้าบ่ฮู้หยังบ่ต้องเว้า อืม ถ้าบ่ถูกป้อยถูกด่าค่ะ